สวัสดีค่ะ นารีพยากรณ์ค่ะ วันนี้เราจะมาดูดวงชะตาของคนที่เกิดราศีเมษนะคะ ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายน ถึง สิบสี่ พฤษภาคม และผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม ถึง ยี่สิบ เมษายนนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะคะ เรามาดูว่าราศีเมษประจำเดือนพฤษภาคมนี้ชีวิตจะ เป็นอย่างไรบ้างนะคะ The High Priestess สามดาบ Queen of Wands สี่ดาบ เอ่อ สุขภาพ คุณน่าจะกำลังพักรักษาตัวอยู่หรือเปล่าคะ ระวังการเจ็บป่วยด้วยโรคหัวใจนะคะ โรคความดัน โรคเกี่ยวกับระบบเลือดนะคะ ให้หาเวลานอนหลับพักผ่อนเยอะๆเนาะ โดยดวงชะตานี้ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ คุณเป็นผู้หญิงที่สวยนะคะ คุณเป็นผู้หญิงที่ลึกลับ คุณเป็นผู้หญิงที่ ที่น่าค้นหา เป็นผู้หญิงที่อารมณ์แปรปรวนเนาะ อืม แต่ก็เป็นผู้หญิงที่เก่งและสวยนะคะ สามารถทำงานคุมงานทำงานได้เก่ง อืม แต่เข้าใจว่าน่าจะมีเรื่องที่ไม่สบายใจอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูต่อเนาะว่ามันมีเรื่องไม่สบายใจเกี่ยวกับอะไร ทำไมถึงต้องนอนสม สามถ้วย ความรักเหรอ หนึ่งไม้เท้า The Hangman เออ เจ็ดดาบ The Sun อืม คุณน่าไป น่าจะไปเจอกับความรักที่มัน สถานะไม่ชัดเจน ความรักที่มันเป็นรักซ้อน ความรักที่มันไม่เปิดเผย มันเปิดเผยไม่ได้ แล้วทำให้คุณรู้สึก เอ่อ เจ็บปวดหัวใจเนาะ รู้สึกทนทุกข์ทรมาน รู้สึกว่า ถูกพันธนาการไม่ได้หลุดพ้นจากสิ่งที่เป็นอยู่อะ ทำให้คุณรู้สึกว่าไม่สบายกายและไม่สบายใจในเวลานี้ แต่ว่า จริงๆแล้วคุณก็กำลังจะมีการเริ่มต้นในชีวิตใหม่นะคะ ถ้าหากว่าคุณกำลังมีบุตรอยู่เนี่ยให้คุณดูแล เกี่ยวกับช่องท้องให้ให้ให้ดีๆนะคะ ลองไปตรวจสุขภาพเกี่ยวกับช่องท้องเนาะสุขภาพรวมถึงโรคภัยไข้เจ็บจาก เรื่องของภูมิคุ้มกันในร่างกายเนาะเรื่องของเบาหวานเรื่องของความดันเรื่องของประสาทความเครียดได้นะคะ อืมแต่ว่าไม่ว่าจะเจ็บป่วยยังไงเนี่ยคุณจะมีมี มีการรักษาที่ดีขึ้นนะคะ ในความเครียดของคุณเนี่ย มันเป็นเครียดเกี่ยวกับเรื่องของความรักเนาะ ความรักแต่ว่าคุณก็มีความโชคดีในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ ในเรื่องของการงานในเรื่องของมิตรภาพนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเพิ่มดีกว่าเนาะ เจ็ดไม้เท้าถ้าคุณกำลังสมัครงานหางานใหม่เนี่ยคุณจะได้งานสมใจหวังนะคะ อืม หกเหรียญนี่เขาบอกว่าคุณอย่าอย่าเครียดค่ะอย่าคิดมาก เอ่ออย่าอย่าคิดมากจนเกินเหตุเนาะ บางครั้งความทุกข์คนเรามันก็เป็นสิ่งที่ทุกคนต้องเจอเจออ่ะเออแต่ปีนี้คือราหูมันย้ายออกไง พอมันย้ายออกแน่นอนว่าทุกๆราศีทุกๆคนเนี่ยย่อมมี ย่อมมี การกระทบจากการออกของดาวราหูนั่นหมายความว่าชีวิตย่อมมีการเปลี่ยนแปลงหรือพลิกผันไม่ทางใดก็ทางหนึ่งนะคะอาจจะเป็นการงานความรักสุขภาพครอบครัวได้หมดเนาะ แต่มันจะเป็นไปในทางที่ดีขึ้นนะโดยรวมแล้วเป็นไปในทางที่ดีขึ้นเพราะว่า ดาวใหญ่ดาวพฤหัสเนี่ยเข้ามาช่วยเนาะมันทำให้เป็นดาวที่ให้คุณนะคะแล้วดาวราหูบางราศีมันก็ไปตกเกณฑ์ที่ที่ให้คุณมากกว่าที่จะให้โทษอืม อ่าทีนี้เขาบอกว่าคุณก็อย่าอย่าคิดมากอย่าขังตัวเองนะคะกับความเจ็บปวดที่มัน ที่มันไม่สามารถแก้ไขอะไรได้ที่มันเกิดขึ้นไปแล้วเนาะ อืมมันน่าคุณจะมีงานใหม่เข้ามาคุณจะมีการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเรียนรู้งานใหม่การเริ่มต้นกิจการเล็กๆที่เป็นของตัวเองอาจจะมีการเดินทางโยกย้ายถิ่นฐานการข่าวดีจากเรื่องการงานการเริ่มสมัครงานในตำแหน่งใหม่ก็มี มีเข้ามานะคะ นี่เห็นไหมความรักเนี่ยความรักโอกาสคุณก็เริ่มเข้ามาเห็นป่ะมามากับสามถ้วย ต่อให้คุณจะรู้สึกว่าผิดหวังกับสิ่งที่ผ่านมาอดีตก่อนหน้านั้นคุณอาจจะเป็นเมียน้อยก็ได้นะ The High Priestess ตามด้วยเจ็ดดาบเนี่ยคุณอาจจะเป็นชู้กับเขาเป็นกิ๊กเป็นภรรยาที่ไม่เปิดเผยเป็นคนที่ไม่สามารถแสดงสถานะได้แล้วก็รู้สึกว่ามีความเจ็บปวดมีความ มีความกลัดกลุ้มใจมีความรู้สึกว่าทรมานใจเนาะ ไม่ว่าทั้งผู้ชายและผู้หญิงนะเป็นไปได้ก็คืออาจจะเป็นกิ๊กเป็นชู้เป็นอะไรก็แล้วแต่ จริงๆสิ่งเหล่านี้มันก็ไม่สมควรที่จะมีเนาะ เข้าใจว่าบางทีความรุ่มหลงความรักเนี่ยมันเป็นกิเลสก่อให้รู้สึกว่า อยากจะมีอยากจะได้แต่อะไรที่มันผิดศีลธรรมบางทีเราก็อาจจะหักห้ามใจตัวเราเองไว้น่าจะดีกว่านะคะ ด้วยว่าภัยพิบัติปัจจุบันมันก็เยอะเนาะสิ่งชั่วร้ายมันครอบงำเยอะ มันก็อาจจะทำให้กรรมนะมันทำงานเร็วนะคะ เออตอนนี้เนี่ยคุณก็จะมีความรักครั้งใหม่เข้ามาไม่ใช่หนุ่มรูปงามเข้ามาหยิบยื่นความรักให้คุณอย่าง ยังไม่รีบร้อนค่ะอาจจะเป็นหนุ่มเจ้าสำอางสักนิดหนึ่งเนาะ อ่าหนุ่มไฮโซหน่อยๆเป็นคนที่ไม่ได้รีบร้อนในด้านความรักค่อยๆเข้ามาในลักษณะของมิตรภาพก็ดี หุ้นส่วนก็ดีที่ให้คำปรึกษาแนะนำการที่ดีโดยอาจจะเจอกันในที่ทำงานการเริ่มต้นหางานแล้วเจอเจอก็ได้นะคะ หรือไม่ก็อาจจะเจอเจอกันทางอินเทอร์เน็ตทาง เฟซบุ๊ก ทางโซเชียลก็ได้นะคะ อืมนะธุรกิจการงานธุรกิจการเงินอย่างน้อยคุณก็ การงานและการเงินก็เริ่มจะดีและความรักกำลังจะเข้ามาใหม่ไงคะ เออมันอาจจะเหนื่อยสักหน่อยนึงเหนื่อยทั้งอดีตที่ผ่านมาเหนื่อยทั้งปัจจุบันที่เป็นอยู่ แต่ก็ธรรมดาค่ะคนเราเกิดมามันก็ต้องเหนื่อยกันทุกคนเนาะไม่มีใครสุขสบายแล้วแบบว่าชีวิตไม่ทุกข์ไม่อะไร อืมไม่แน่ใจว่ามีไหมแต่ส่วนใหญ่ก็ต้องมีความทุกข์สักหนึ่งเรื่องอะค่ะ อ่าเนี่ยเห็นไหมอ่าคุณเหนื่อยก็จริงแต่คุณจะได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆเนาะ ชีวิตคุณจะได้ปลดเปลื้องพันธนาการในสิ่งที่ ผูกมัดคุณอยู่อะค่ะ อ่ะตรงนี้ เนี่ยเห็นไหมมันได้ The Sun เนี่ยได้ The ตัวนี้มา ได้ The Star มา คือ คุณจะได้หลุดพ้นจากความตึงเครียดพันธนาการที่ผูกมัดตัวเองไว้แล้วมันหลุดไม่ได้มันทำให้คุณรู้สึกว่าอึดอัดอึมครึมเบื่อหน่ายเนาะแล้วทำให้คุณรู้สึกว่าอาจจะสุขภาพพานแย่ไปด้วยหรือว่าใจมันใจมันไม่ไม่มีความสุขกายมันก็เลยเป็นทุกข์ตามเนาะความทุกข์มันก็เป็นบ่อกเกิดของโรคภัยไข้เจ็บได้เนาะ อ่าเนี่ยค่ะสิ่งดีๆมันกำลังจะเข้ามาคุณกำลังจะได้ปลดเปลื้องพันธนาการเหล่านั้นนะคะไปสู่สิ่งใหม่ๆเนาะเดี๋ยวเรามาดูมาดูต่อเนาะแล้วว่าตลอดทั้งเดือนแล้วมันจะยังไงต่อเอ่ย แต่แน่นอนว่าคือสัญญาณที่ดีส่งมาเรียบร้อยแล้วนะว่าคุณจะมีความรักที่ดีเข้ามามีการงานการเงินที่ดีเข้ามา จะได้ปลดเปลื้องจากพันธนาการตรง ความอึดอัดตรงนี้ความเจ็บปวดใจตรงนี้ การสร้างบุญกุศลเยอะๆนะคะ เราจะ มันจะทำให้เราเนี่ยมีบารมีที่สูงขึ้น แล้วคู่ที่เราจะได้เจอในวันข้างหน้าก็จะเป็นคู่บุญคู่บารมีคู่ศีลเสมอกับเรา นะคะ แต่ถ้าเราสร้างกรรมหรือติดในบ่วงกรรมร่วมกับใครสักคนหนึ่งแล้วหลุดพ้นไม่ได้เนี่ย คู่ที่เราเจอเจอแน่นอนก็เป็นคู่กรรมอะเนาะ มันก็หนีไม่พ้น มันก็จะวนวัฏจักรอยู่แต่ในความทุกข์อยู่อย่างนั้น ถ้าคุณอยากได้คู่ดี เมื่อเจอคู่แล้วก็หมั่นเข้าวัดทำบุญร่วมกัน ทำสิ่งที่ดีๆร่วมกันนะคะ ถือศีลร่วมกันอะไรอย่างเงี้ย เขาเรียกว่าต่อบุญร่วมกัน ศีลมันจะได้เสมอกัน แล้วก็จะได้อยู่ด้วยกันตลอดรอดฝั่งได้เนาะ เป็นเคล็ดอย่างหนึ่งนะคะ ที่การครองคู่จะได้ยืนยาวได้นาน แต่ถ้าอะไรที่มันผิดศีลอยู่แล้ว แล้วคุณรู้สึกว่าคุณผิดกับการกระทำนั้น แล้วมันทำให้ตัวคุณเองเป็นทุกข์ด้วยตัวคุณเองได้พลาดพลั้งไปแล้วเนี่ย ให้คุณรีบถอยออกมานะคะ มันถอยได้เนาะ โดยไพ่นี่บ่งบอกว่าคุณจะมีการเริ่มต้นใหม่ได้ปลดปล่อยพันธนาการตรงนั้นออกไปเนาะ อ่ะ The Emperor Queen of Swords อืม Nine of Wands จะใช่ออกมีแต่ไพ่เดินทางนะคะ ไพ่โยกย้ายถิ่นฐาน ไพ่เปลี่ยนแปลงตัวเอง ไพ่เกี่ยวกับคนต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างศาสนา ไพ่คนที่มีวุฒิภาวะความมั่นคง เป็นผู้บริหารหรือเป็น เอ่อ เป็นเจ้าของกิจการที่ ที่มั่นคงนะคะ อืม น่าคุณจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่เห็นไหม คุณจะมีการเดินทางไกลอ่ะ มีคู่ที่เป็นต่างต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างศาสนาก็ดี ตัวคุณเองก็มีไฟลุกที่พร้อมแล้วอะค่ะ ที่จะลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเอง ก้าวเดินออกไปจากสิ่งที่มันอับอับสิ่งที่มันอึดอัดนะคะ เห็นไหมคุณพร้อมลุยแล้วคุณไม่ไม่ไม่สนใจอะไรละเนี่ย แล้วก็สิ่งที่ดีคนที่มั่นคงก็เหมือนว่าเขาก็ติดต่อด้านการงานกับคุณ ดีลงานดีลธุรกิจกับคุณไว้อยู่เนาะ น่าจะเป็นโอกาสที่ดีที่เข้ามาหาคุณแล้วนะคะ โดยไพ่นี้ออกมาสองรอบว่าคุณจะได้เริ่มต้น จะได้โยกย้ายถิ่นฐาน จะมีการเดินทางด้วยการงานด้วยความรัก จะมีการปรับเปลี่ยนชีวิตใหม่นะคะ อะไรที่มันรู้สึกว่าผูกมัดตัวเองเนี่ย คุณต้องปลดปล่อยตัวเองออกมา เอ่อ ทางข้างหน้ามันไม่ได้มีขวากน้ำ มันไม่ได้มีเหวนะคะ มันเป็นแค่น้ำตื้นๆอ่ะ อืม ดาบก็ไม่ได้ปักที่ตัวคุณ ไม่ได้ผูกมัดคุณ มันปักอยู่ข้างหลังคุณนะคะ แต่คุณน่ะปิดตาและมัดตัวเองต่างหากล่ะ ไม่กล้าที่จะออกมาเองเนาะ ปลดปล่อยพันธนาการตัวเองค่ะ ภาพ เอ่อ The Hangman เนี่ย คุณก็ผูกขาตัวเองนี่ ห้อยหัวตัวเองคนเดียวเนี่ย สรุปแล้วก็คือตัวเองเนี่ยไม่กล้าที่จะออกมาเองแล้วก็เครียดเองอะ ทั้งๆที่โอกาสในการเข้ามามันเข้ามาได้นะมันให้คุณปรับเปลี่ยนได้แล้วไงราหูมันออกแล้วค่ะสิ่งที่ดีมันย่อมจะเข้ามาแทนที่สิ่งที่มันไม่ดีนี่มาอีกแล้วเนี่ยเห็นไหม ความรักมันเข้ามาเดินทางเข้ามาแล้ว คุณได้พบรักพบรักมีความรักเข้ามาในชีวิตคุณมีหนุ่มรูปงามมายื่นถ้วยมาให้คุณนะคะ อืมเป็นหนุ่มแดนไกลหนุ่มต่างถิ่นต่างแดนเป็นความรักที่ติดต่อข่าวสารรอคอยการที่จะได้เจอเจอกันด้วย อ่า น่าจะไปด้วยเรื่องของงานด้วยนะคะเรื่องของความรักด้วยธุรกิจด้วย อืม เออเห็นไหมแล้วก็มี น่าจะเกี่ยวข้องกับพวกอสังหาริมทรัพย์ พวกการเงินและทั้งหลายก็คือไปแล้วเนี่ยน่าจะมีทั้งการงานและการเงินที่ดีนะที่รอคุณอยู่อะค่ะ เออมันแค่ไพ่เสียแค่ ตัวตนในอดีตกับปัจจุบันที่ยังเป็นอยู่เนาะแต่สิ่งที่มันกำลังจะเกิดขึ้นในเดือนพฤษภาเนี่ย แนวโน้มกันคือมันคือสิ่งที่ดีๆเข้ามามีคนที่มาหยิบยื่นทั้งโอกาสทางการงานทั้งความรักและการเงินที่จะมีเข้ามา โดยเพียงแค่ว่าตัวคุณเองเนี่ยต้อง ปลดเปลื้องพันธนาการของตัวเองออกมา กล้าที่จะเผชิญออกมาโดยที่ไม่ต้องสนใจในสิ่งที่ยังหลงเหลืออยู่อะค่ะสิ่งที่ให้กังวลอยู่เห็นปะออกมาได้เลยลุยออกมาได้เลยไม่ต้องใส่ใจอะไรทั้งนั้นถ้ามันรู้สึกมันอึดอัดมันไม่ไหวแล้ว อย่าทำตัวเองให้เครียดในสภาวะในจุดที่รู้สึกว่ามันไม่เหมาะสมกับเรา ถ้าอะไรที่มันไม่เหมาะสมกับเราเราก็ก้าวออกมาค่ะอย่าฝืนที่จะอยู่ตรงนั้นแล้วทำให้ สุขภาพกายสุขภาพจิตเนี่ยมันมันมันเสียเนาะ นี่เขาบอกว่าให้มันไปทำบุญด้วยนะคะไปทำบุญสะเดาะเคราะห์ด้วย คุณเป็นคนที่มีจิตใจเมตตาอยู่แล้วด้วยเนาะเดิมทุนเนี่ยนะคุณก็เออช่วยเหลือผู้คนอยู่อยู่แล้วเนี่ยบุญที่คุณทำไว้เนี่ยเดี๋ยวมันจะกลับเข้ามาหาคุณนะคะ เอ่ออดีตที่ผ่านมาเวลาที่คุณทำบุญเนี่ยบางครั้งคุณอาจจะทำบุญคนไม่ขึ้นก็ได้นะ อาจจะทำแล้วรู้สึกว่ามัน <laughs> เออเราว่าทำแล้วอย่าไปหวังผลตอบแทนอ่ะคิดเสียว่าเราทำแล้วเรารู้สึกสบายใจเราก็ให้เขาไปนะคะ เราจะได้ไม่ต้องรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเรา เราช่วยใครไปแล้วบางทีเขาไม่ได้ช่วยเหลือเราตอบกลับอะไรอย่างเงี้ย บางครั้งเนี่ยบุญที่เราสั่งสมมันยังมาไม่ถึงเพราะว่ากรรมที่มันมีอยู่มันบดบังไว้อยู่ไง มันก็เลยทำให้คนที่เราเคยช่วยเคยอะไรไว้มันยังไม่สามารถเข้ามาตอบสนองเราหรือว่าช่วยเหลืออุปการะเราได้ด้วยกรรมเก่าเรายังมีอยู่มันยังไม่เปิดทางไง เออแต่ณเวลานี้คือกรรมเก่ามันหลุดออกไปแล้วมันเปิดทางให้แล้วเนาะดังนั้นคนดีๆสิ่งดีๆหรือบุญที่เธอที่คุณเคยทำไว้เนี่ยมันก็จะ กลับเข้ามาหาชีวิตคุณนะคะ นี่ The Star เห็นไหมยังคงเป็นใบเดิม The Star การได้ปลดปล่อยการได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ ปลดปล่อยพันธนาการที่ผูกมัดตัวเองไว้เนี่ยเห็นปะ อืม เออคุณจะมีความรู้สึกบริสุทธิ์ใจสะอาดปลอดโปร่งในจิตใจอะค่ะ รู้สึกว่ามันโล่งใจมันไม่ต้องมีอะไรมา มามาผูกมัดแล้วมันปลดเปลื้องทุกอย่างแล้วอะอืม ดังนั้นอย่าได้เครียดอย่าได้กังวลนะคะ นี่เนี่ยอะไรที่มันรู้สึกสูญเสียอะไรที่มันรู้สึกพ่ายแพ้เนี่ยอย่าไปคิดอย่าไปกังวลมันมากค่ะ เพราะนั่นไม่ได้ทำให้ดีขึ้นกับการที่คุณจะจมปลักอยู่กับความทุกข์แล้วรู้สึกว่าเฟล เนาะ อืม Queen of Pentacles เห็นไหมเรื่องของการเงินก็ยังคงโดดเด่นนะ เนี่ยเรื่องของการงานอีกไม่ว่าจะยังไงก็ตามไพ่ก็ยังตอกย้ำอยู่เสมอนะคะไม่ว่าจะเปิดกี่ครั้ง เปิดกี่สำรับไพ่เรื่องของการงานการติดต่องานการเริ่มธุรกิจการงานการเงินที่จะมีเข้ามานะคะ อืม ตัวคุณเองก็อาจจะเป็นแม่ไม้หรือพ่อไม้ที่ อาจจะมีหลักทรัพย์ที่มั่นคงมีอสังหาริมทรัพย์ที่มั่นคงแต่ยังขาดในเรื่องของความรัก ที่มันยังไม่สมหวัง อืมมันก็เป็นเรื่องของ ชะตาแต่ละคนเนาะ แต่ก็ใช่ว่าทุกคนจะสมหวังในความรักครั้งเดียวได้ คนเราอาจจะไปสมหวังในความรักครั้งที่สี่ครั้งที่ห้าครั้งที่หก ก็แล้วแต่ว่าคู่บุญเราไปจะไปเจอกันช่วงอายุที่เท่าไหร่และคนทุกคนก็ไม่ได้มีคู่เพียงคนเดียวนะคะแน่นอนว่าทุกคนต้องเคยมีรักมีชอบมีหลงมีกันมาหลายต่อหลายคน แต่จะอยู่ได้ยืดเยื้อยาวนานขนาดไหนเนี่ยก็อยู่ที่บุญภาวาสนาที่สร้างมาด้วยกันสำหรับใครบางคนที่มีคู่เพียงคนเดียวทั้งชีวิตนั่นก็เป็นคู่บุญของเขานะคะที่เขาสร้างร่วมกันมาซึ่งก็ มีน้อยคนเนาะที่จะสมหวังในความรักตั้งแต่ครั้งแรกจนถึงวินาทีสุดท้ายของชีวิตอ่านั่นคุณก็ควรจะอุ่นใจว่าคุณมีพรรคพวกเยอะอะค่ะ <laughs> คือมีคนที่เป็นเหมือนคุณเยอะไงที่เขาอกหักผิดหวังที่เขาเจอกับรักซ้อนรักสามเศร้ารักไม่มีทางออกการเป็นเมียน้อยการเป็นสามีน้อยก็มีนะอ่ะเดี๋ยวนี้อ่ะมีเยอะแยะให้เห็นไปมันเป็นได้ทั้งสองฝั่งมาเดี๋ยวนี้ การถูกพันธนาการ การที่ถูกโกคดโกงก็ดีการที่สุขภาพเจ็บป่วยก็ดีมันเป็นธรรมชาติของมนุษย์ทุกคนที่เป็นอยู่และเจอเจออยู่อะค่ะ มันสำคัญคือว่าแล้วนับจากนี้มันมันได้หลุดพ้นหรือยังกรรมตรงนั้นและสิ่งใหม่ๆได้เข้ามาหาชีวิตคุณแล้วหรือยังซึ่งมันมาแล้วไงคุณจะได้หลุดจากบ่วงกรรมตรงนั้นแล้วได้ปลดเปลื้องพันธนาการความทุกข์ตรงนั้นแล้วว่าสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาหาคุณนะคะถึงแม้อาจยังคงตอกย้ำนะยังคงจะเหน็ดเหนื่อยเนาะเหน็ดเหนื่อยกับการเปลี่ยนแปลงแน่นอนการเปลี่ยนแปลงใดๆคือการเริ่มต้นชีวิตใหม่เนี่ย มันย่อมต้องเหน็ดเหนื่อยอะค่ะเอาง่ายๆแค่เราย้ายบ้านอะ เรายังเหนื่อยเลย แต่นี่คือเราเริ่มต้นชีวิตใหม่ทั้งการงานการเงินความรักนะ เหมือนเริ่มสตาร์ทใหม่เลยอะ ถอดเสื้อผ้าทิ้งหาชุดใหม่มาใส่ที่เหมาะกับตัวเอง เริ่มจากตัดชุดหาร้านเสื้อผ้าใหม่อย่างเงี้ย มันคือการเริ่มต้นใหม่เนาะดังนั้นมันก็ต้องย่อมผ่านความเหน็ดเหนื่อย งานก็เหมือนกันถ้าคุณเป็นเจ้าคนนายคนเนี่ยค่ะ คุณอย่าแบกรับภาระไว้คนเดียวค่ะหัดเชื่อใจลูกน้อง แบ่งงานให้บริวารทำบ้างนะคะอืม คนเราไม่ได้เก่งทุกอย่างคนเราไม่ได้ชำนาญทุกอย่างเนาะเราต้องเรียนรู้ที่จะไว้ใจลูกน้อง แล้วก็อบรมสั่งสอนงานเขาให้โอกาสเขาอะค่ะ นั่นมันก็จะแบ่งเบาภาระในตัวของคุณนะคะ อืม เงินทองอาจจะอย่างที่บอกอาจจะมีการถูกคดโกงถูกหักหลังมีการสูญเสียเงินก้อนแบบไม่ได้เต็มใจและทำให้รู้สึกเหนื่อยเหนื่อย แต่ยังไงดวงชะตาของคุณก็เป็นคนมีทรัพย์สินมีมรดกมีเงินเข้ามานะคะคุณไม่ต้องกังวลอะไรอะไรที่มันจ่ายไปก็จ่ายค่ะ มันก็คือการฟาดเคราะห์การสะเดาะเคราะห์กรรมอ่ะ เออ บางคนสะเดาะเคราะห์กรรมด้วยการเจ็บป่วยด้วยร่างกาย บางคนสะเดาะเคราะห์กรรมด้วยความเจ็บป่วยทางใจ บางคนสะเดาะเคราะห์กรรมด้วยการสูญเสียเงินทองอ่ะมันไม่เหมือนกัน แต่ทุกอย่างล้วนแล้วแต่การเป็นการสะเดาะเคราะห์กรรมทั้งสิ้นนะคะ เอออย่าไปยึดติดกับของนอกกายภายนอกมันมีไปเดี๋ยวมันก็หาใหม่ได้ค่ะ สำคัญคือมันมีเข้ามานี่เห็นไหมไม่ว่าคุณจะจับธุรกิจอะไรคุณจะมีเงินมีทองเข้ามายังไงก็รวยอะค่ะคุณเป็นเศรษฐีนีได้อยู่แล้วคุณไม่ต้องกลัวเลยชีวิตนี้เนี่ย เพราะคุณเป็นคนขยันทำงานหาเงินเก่งไม่ว่าจะผู้ชายหรือผู้หญิงนะคะคนเรามีหามาก็ต้องมีจ่ายมีจ่ายค่าโง่บ้างมีจ่ายค่า ค่าอ่อนต่อโลกบ้างค่าไว้วางใจผิดคนบ้าง ค่า ปลดปล่อยให้ตัวเองเป็นอิสระทุกๆอย่างมีมีค่าใช้จ่ายเนาะเออก็คิดซะว่าเป็นอย่างนี้แต่คุณมีเข้ามาค่ะ เออดังนั้นคุณคุณน่าจะโอเคกับสิ่งที่มีอยู่เนาะอ่ะไพ่บทสรุปนะคะไพ่ Queen of Cup อ่าเห็นไหมว่าคุณเป็นคนที่ ชีวิตนี้จริงๆแล้วอยู่สุขสบายนะก็ไม่ได้ ต้อง เออลำบากอะไรมากมายอ่ะมันเหนื่อยงานก็จริงแต่มันก็ยัง ก็ยังสุขสบายกว่าคนอีกหลายหลายคนเนาะ เออเพียงแต่คุณอาจจะรู้สึกเบื่อหน่ายรู้สึกอยากจะออกไป ผจญภัยอืมออกไปหาสิ่งใหม่ๆที่มัน ที่มันกระตุ้นคุณค่าในตัวเองบ้าง เออไม่ใช่นั่งดูแลแต่ครอบครัวแล้วรู้สึกอึมครึมเบื่อหน่ายกับสภาวะแวดล้อมนะคะคุณจะได้พบรักที่สมหวังนะคะ รักครั้งนี้มันก็คือรักที่ บางคนอาจจะต้องผ่านการรักที่ถูกเลือกหรือเลือกรักมาหลายๆครั้งและสุดท้ายคุณก็จะเจอรักที่สมหวัง ในตอนนี้ก็คือมีรักเข้ามาหาคุณแล้วค่ะ ก็เปิดโอกาสให้ตัวเองเนาะ งานก็มีเข้ามาการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายการเดินทาง การจะได้งานใหม่ การจะได้เงินเข้ามา การจะได้อสังหาริมทรัพย์เข้ามา การจะได้ดีลงาน รวมถึงว่า ถ้าคุณมีบุตรบุตรก็ดีนะคะ อืม บุตรก็เป็นเด็กดีขยันเรียน เอาการเอางานนะคะ ก็นับว่าในความโชคไม่ดีคุณก็ยังมีโชคดีหลายๆอย่างเนาะ ไม่ได้ว่าจะโชคไม่ดีไปซะทุกเรื่องเท่าที่แม่หมอดูแล้วไพ่มันก็ดีอะส่วนใหญ่ก็คือตัวคุณเองนี่แหละที่พันธนาการตัวคุณเองไว้ เอ่อ ไม่ยอมที่จะปลดปล่อยตัวเอง จมปลักตัวเองอยู่กับความทุกข์ เอ่อ ก็ไม่รู้ว่าเพื่ออะไรเนาะ แต่มันถึงเวลาที่คุณควรจะ ออกจากความทุกข์นั้นด้วยตัวของคุณเอง ปลดพันธนาการด้วยตัวของคุณเองได้แล้ว เดอะสตาร์มาตอกย้ำสองรอบนะคะว่าคุณควรจะ ปลดปล่อยตัวเองออกไปแสวงหาสิ่งที่มันเหมาะสมแล้วจุดที่เราอยู่แล้วเราสบายใจนะคะ โอเคนะคะ โอกาสมีเข้ามาก็คว้าเอาไว้นะคะ เป็นเดือนที่ดีเดือนหนึ่งนะคะสำหรับราศีเมษ อ่าถ้ายังไงสำหรับราศีเมษก็ขอจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ